ปกติราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ลดทันที เหลือ เก้าร้อย บาท ซื้อ บี วัน สาม กล่อง ปกติราคา สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท ลดทันที เหลือ สองพันห้าร้อย บาท ซื้อ บี วัน ห้ากล่อง ปกติราคา เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท ลดทันที เหลือ สามพันหกร้อย บาท สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม โทรเดี๋ยวนี้แค่ สี่สิบ สายแรกเท่านั้น
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดเซ็งลี้ใบอนุญาตขายตรงกระหึ่ม สะพัดหน้าใหม่จ่ายใบละสามแสน แฉหนี้ส่งเสริมประกันภัยพุ่งพันล้าน กองทุนหมดหน้าตักเจ้าหนี้ฝันค้าง ค่ายสหพัฒน์ประกาศชะลอการลงทุน อ้างพิษนโยบายรัฐดึงกำลังซื้อตกวูบ เนเจอร์แคร์รุกคาดลุยตลาดแป้งเด็ก ชี้ปลอดสารทันคำผลิตจากสารอินทรีย์ นายกกิจธวัฒน์ชี้จุดยืนสมาพันธ์ขายตรงอาเซียน ลั่นภายในสองปีทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์รับตลาด เอ อี ซี เบตเตอร์เวย์ปรับศาสตร์ขีปนาวุธธุรกิจใหม่ ดันสองกลยุทธ์ต่อยอดสู่เป้าสิ้นปี หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท กสิกรไทยควงสสวคลอดเงินกู้ หั่นดอกเบี้ยอุ้ม เอส เอ็ม อี เยียวยาค่าแรง ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะฮะในเบรกที่สองนะครับเบรกนี้
ค่ะ อืม
ข่าวแรกเราจะพาไปชมบทสัมภาษณ์ของเนื้อเป็น สี่ โพธิ์ดำคอนเสิร์ต in the Theater นั่นเองนะครับก็อย่างที่รู้กัน
ค่ะ อื ม
สี่ โพธิ์ดำคอนเสิร์ต in the Theater เนี่ยเป็นการรวบรวมกันของ สี่ สุดยอด นักร้องเสียงดีจากเวทีเดอะสตาร์นะไม่ว่าเป็นคุณแก้มวิชญานีคุณกันนภัทรนะครับคุณโดมจารุวัฒน์และสุดท้ายคุณตั้มวราวุธนะครับซึ่งวันนี้เราจะไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องความพร้อมของคอนเสิร์ตเห็นว่าล่าสุดได้เพิ่มรอบอีกแล้วและเซอร์ไพรส์ที่จะเตรียมให้แฟนๆนั้นมีอะไรบ้างไปติดตามกันครับ
ค่ะ อืม
อ่ะครับผมก็ฝากแล้วกันครับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับสี่โพธิ์ดำคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต in the Theater นะครับผมที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสาม สิบสอง สิบสาม สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ ที่โรงละครเมืองไทย รัชดาลัยเธียเตอร์นะครับผมใครที่ยังไม่มีบัตรรีบซื้อเลยที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาส่วนใครที่มีบัตรแล้วเจอกันรับรองว่าจัดเต็มแน่นอนครับผม
เป็นยังไงบ้างครับรับรองว่าเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนนะสำหรับ
ค่ะ อืม
สี่ โพธิ์ดำคอนเสิร์ต in the Theater นะครับก็ใครที่ยังไม่ได้จองบัตรนะฮะรีบๆจองบัตรนะครับก็จะเล่นกันวันทั้งหมด ห้ารอบด้วยกันนะครับรอบแรกก็คือวันศุกร์สิบศุกร์ที่
ค่ะ
สิบสอง กรกฎาคมนะครับหนึ่งทุ่มตรงนะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะฮะก็เอ่อหนึ่งทุ่มตรงแล้วก็วันอาทิตย์ก็คือสามโมงเย็นแล้วก็ถัดไปอีกเสาร์อาทิตย์นะก็คือ ยี่สิบเอ็ด กับยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด นะฮะก็กรกฎาคมนะครับบัตรราคา สองพันห้าร้อย สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพัน บาทและ ห้าร้อย บาทนะครับก็
ค่ะ
เล่นกันที่โรงละครรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับ
อืม ใกล้ๆเรานี่เอง
ถูกต้องครับอืม
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภาพบรรยากาศบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องไทม์ไลน์ค่ะ แล้วก็นอกจากจะบวงสรวงแล้ว ก็ยังมีการทำบุญเลี้ยงพระอีกด้วยค่ะ เขาบอกว่าภาพยนตร์เรื่องไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำนะคะ เป็นของค่ายสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลและซีเนมาเซียค่ะ
อืม
ที่เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นผลงานกำกับภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องความรักเป็นเรื่องที่แปดของพี่อุ๋ยนนทรีแล้วนะ
โอ้โห
เออ เรื่องที่แปดแล้วค่ะ
อืม
เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการกลับมาสานต่อเรื่องราวความรักความผูกพันที่ไม่เคยเลือนหายไปจากความทรงจำทรงจำกับนับหมื่นพันตัวอักษรที่แทนความรู้สึกค่ะ
ครับ
เมื่อจดหมายทุกฉบับเนี่ยคือคุณค่าที่หล่อหลอมทั้งชีวิตและลมหายใจให้กับคนทั้งสองคน
ก็ถ้าใครย้อนกลับไปเมื่อเกือบเกือบสิบปีที่แล้ว
อืม
The Letter โอ้โหเรื่องนี้แบบว่า
ใช่แล้ว โหจริงๆดูแล้วนะ
เรียกน้ำตา
ดูแล้วแบบเฮ้ยเห็นเพื่อนร้องไห้ทำไมร้องไห้พอดูเองโหร้องไห้อยู่เลยไม่ใช
กินส้มตำไง ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
่ ซึ้งกับหนังพี่เต้ยเฮ้
และที่สำคัญคราวนี้กลับมาครับได้คุณเจมส์จิรายุโอ้โห
ใช่ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงพี่ป๊อกปิยธิดา
อืม
สาวเต้ยจรินพร แล้วก็ปีเตอร์นพชัยชัยนามค่ะ ก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์นักแสดง แล้วก็เจมส์จิรายุพระเอกของเรื่องใช่ก็ต้องขอถามเลยว่าเห็นว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเนี่ยเป็นอะไรคะ
ใครอะ นี่ไง ครับ
แล้วก็ป่วยป่วยแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าโหมงานหนักหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าเป็นพระเอกคนเดียวที่เดือนหนึ่งเนี่ยขึ้นปกนิตยสารถึงเก้าเล่มโอ้โหใช่แล้ว
อ่าใช่ใช่ ไม่ธรรมดานะฮะเออ
แล้วก็พอถามพี่อุ๋ยว่าดึงเจมส์จิเนี่ยมาเป็นพระเอกเรื่องนี้เนี่ยให้ค่าตัวเขาเท่าไหร่
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ครับ
อ๋อเปล่าพอดีว่าเอ่อหมอบอกเป็นทอนซิลอักเสบครับแล้วก็เกี่ยวเป็นเป็นโรคภูมิแพ้ด้วยครับภูมิแพ้ขึ้นพอดีก็เลย ประจวบเหมาะ <laughs> ก็เลยเลยได้นอนโรงพยาบาลบ้างครับ เอ่อได้นอนคืนเดียวครับสองวันหนึ่งคืน ก็ ก็ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วแล้วก็เสียงเป็นเป็ดอยู่นี่แหละครับ <laughs> ก็ยังเสียงเป็นเป็ดอยู่เลย ก็ถ้าเขาบอกว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งครับถึงจะหายครับ ไม่ไม่ต้องครับไม่ต้องครับก็ดูแลตัวเองไปเรื่อย
เดี๋ยวเขาไปอยู่บ้านพี่เดี๋ยวหาย
ๆก็ก็ยังก็ยังมีต่อครับมีต่อเรื่อยๆครับ
สาเหตุที่ไม่สบายเกิดจากการที่เรารับละครเยอะไปหรือเปล่าหรือว่าเล่นเยอะไปโหมงาน
ก็มันเป็นเรื่องของภูมิแพ้ด้วยแหละครับที่ผมที่เห็นเห็นกันตลอดว่าผมเป็นออดออดแอดแอดอยู่แล้วตอนนี้แบบเป็นป่วยโดนฝุ่นโดนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอดีว่าเกิดจากทอนซิลด้วยแล้วก็เลยเข้าโรงพยาบาลครับรอบนี้
เฮ้ย
คงคงไม่ครับคงไม่ครับแต่ก็
ดูนักข่าวทำตาหวาน <laughs> ผู้ชายด้วย
ไม่ไม่ครับ ครับ ก็ก็ก็เอ่ออยู่ที่เอ่อทางพี่ปิ๊กครับผู้จัดการผมที่ที่เขาจัดตารางงานมาให้ผมมีหน้าที่ทำงานอย่างเดียวครับ
กลางเดือนนี้ครับ กลางเดือนนี้
อืม
เจมส์หายแล้ว <laughs> ไม่เยอะนะฮะผมว่าธรรมดาแล้วก็แล้วก็สมน้ำสมเนื้อนะครับเหมาะกับพอดีกับคิวที่เขาเล่น นานแล้วนะฮะเดี๋ยวก็ไปตั้งแต่กองถ่ายรณพีก็ไปทาบทามเอาไว้ไปมองมองไว้ว่าเออน้องคนนี้น่าสนใจแล้วก็พอดีตอนนั้นก็ยังรณพียังไม่ได้ฉายด้วยนะฮะแล้วก็ก็เลยไปไปคุยกับน้องดูรู้สึกว่าเออน้องเขาน่าสนใจดีครับ
ค่ะก็อย่างที่เขาบอกนั่นแหละว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเพราะว่าเป็นทอนซิลอักเสบค่ะแล้วก็พอเป็นปุ๊บเนี่ยพอภูมิแพ้เนี่ยก็ขึ้นอีกก็เลยต้องมีการนอนโรงพยาบาลบ้างค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ดีขึ้นแล้วด้วยพอถามว่ากระทบงานไหมเขาบอกว่าไม่เลยแล้วก็ส่วนเรื่องที่ว่าเป็นคนเดียวที่เดือนหนึ่งเนี่ยขึ้นนิตยสารถึงเก้าเล่มเลยนะขึ้นปกเขาบอกว่าอยู่ที่ผู้จัดการนะเป็นคนจัดคิวมาผมเนี่ยมีหน้าที่ทำงานก็เท่านั้นเองค่ะแล้วพอถามพี่อุ๋ยว่าดึงตัวหนุ่มเจมส์เนี่ยมาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยให้ค่าตัวเท่าไหร่เขาบอกว่าไม่เยอะนะธรรมดาสมน้ำสมเนื้อคือจริงๆแล้วเนี่ยมองเจมส์จิรายุไว้นานแล้วพอได้มาเจอตัวจริงสัมผัสตัวจริงก็คือเหมือนลักษณะนิสัยคล้ายๆพี่อุ๋ยตอนเด็กๆอะไรประมาณนี้นี่
ครับ อืม เออเข้าไปบ้าง ครับ อืม อ๋อเออก็รอติดตามกันได้นะไทม์ไลน์รับรองเชื่อเถอะว่าถ้าออกเร็วๆนี้นะ
ค่ะ ใช่แล้ว อืม
ร้อยล้านน่าจะเกินชัวร์ๆเพราะว่าเจมส์จิรายุ
ใช่แล้วกับไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำ
ถูกต้องนะครับรอติดตามกันได้น่าจะปลายปีนี้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นต้นปีหน้านะครับมากันที่อีกหนึ่งงานครับเป็นงานเปิดตัวเป็นอัลบั้มชุดที่เจ็ดนะของ
ค่ะ เร็วๆนี้นั่นแหละ ค่ะ
Ebola กับอัลบั้มชื่อว่า
อืม
Still Alive นะเป็น อี พี สองพันสิบสาม นะครับซึ่งงานในวันนั้นอยากบอกแล้วเป็นการรวมตัวสาวกของ
ค่ะ
วี อาร์ Ebola
อือหือ
ไปกันเยอะมากๆและนอกจาก Ebola แล้วเขายังเปิดตัวเป็นน้องใหม่
ค่ะ เป็นน้องใหม่ที่คลานตามกันออกมา
ถูกต้องครับก็คือ System Sucker นั่นเองก็เป็นอีกหนึ่งวงที่น่าจับตามองมากๆนะครับส่วน
อืม อือหือ ค่ะ
Ebola เขาว่ากลับมาคราวนี้เป็นการกลับมากับบ้าน Warner Music บ้านหลังเก่าที่เคยอยู่มาแล้วเขาบอกว่างานบรรยากาศเนี่ยโอ้โหแบบ
อืม ค่ะ เต็มไปด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะเมทัลล็อกล็อกเมทัลใช่
ร้องไม่ท่านแบบว่าจัดไปค่อนข้างเจ๋งมากๆแต่ว่าจะมันขนาดไหนไปติดตามกันครับ
ถูก ค่ะ
จริงๆแล้วแนวเพลงชุดนี้ก็ยังเป็นหลักๆเป็นอีโบลาเหมือนเดิมก็คงเป็นเมทัลสไตล์ของเราเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีสีสันเพิ่มเติมมากขึ้นเช่นมีไทเทเนียมมา featuring ในเพลงคนพันเราแล้วก็จะมีพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ฮะมา featuring กับพวกเราแล้วก็เขียนเพลงให้พวกเราในเพลงฝ่านะครับผมก็คือเราก็จะพยายามทำอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่มเติมสีสันใหม่ๆให้กับแนวของเราแล้วก็วงเราทุกๆอัลบั้มครับ
เป็นไงกันบ้างครับมันกันไหมครับนะฮะก็ฝากติดตามนะฮะอัลบั้มชุดที่เจ็ดนะฮะเป็น
ค่ะ ใช
อีพี
่
สองพันสิบสาม Still Alive
อืม
ของ Ebola กันไว้ด้วยกันก็อย่างที่เรารู้กันก็มีแขกรับเชิญอย่างไทเทเนียม
ค่ะ ใช่ แล้วก็
และที่สำคัญคนสำคัญคือพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ฮะ
ใช่ก็เรียกว่าเป็นอย่างที่รู้กันอีโบลาเนี่ยเป็นเมทัลร็อก
อืม ใช่
แล้วพี่ปูเพื่อชีวิตไทเทเนียมเป็นฮิปฮอป
เป็นเพื่อชีวิตนะฮะ เออ
แต่ว่ามา featuring กัน
ถูกต้องใครอยากจะรู้ว่ามันออกมาแล้วเป็นแบบไหนก็ไปกันได้ไปซื้อกันได้ทั้ง
ค่ะ
ซี ดี นะฮะรวมไปถึงเป็น Limited Edition ด้วยนะครับก็ซื้อกันได้ที่
อืม
บี ทู เอส นะฮะทุกสาขา
ค่ะ
ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้อย่าลืม Box Set Limited Edition คือแถมเสื้อด้วยแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะเสื้อของ
อืม
Ebola นะฮะแล้วก็เป็น
<laughs>
ซี ดี หนึ่งแผ่นนะครับก็ฝากกันไว้กันสำหรับอัลบั้มชุดที่เจ็ดนะ
ค่ะ
Still Alive อี พี สองพันสิบสาม กับ Ebola นั่นเองนะครับแต่วันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ บี วัน ค่ะ เรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลย บี วัน เนี่ยเป๊ะอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมใช้กันมากๆในหมู่ดาราแล้วก็พริตตี้เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดีแล้วก็มีออร่า
ครับ
หาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
โอ้โหเมื่อกี้รวดเร็วมากเลยนะครับอ่ะแต่ว่าก่อนจะไปติดชมรายการกันได้ครับก็ที่อยู่ด้านล่างฮะไปรษณียบัตรกับจดหมายนะครับ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ถูกต้องนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ